ในวิดีโอที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับ preposition of manner กันใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน EvA VTutor ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ preposition of reason, cause กับ purpose กันนะคะ โอเค let's begin. Preposition of reason, cause and purpose จะโชว์ว่า action นั้นเกิดขึ้นด้วยเหตุผลอะไร หรือว่าเพราะอะไร เขาก็จะอธิบายว่าทำไมสิ่งเหล่านั้นถึงเกิดขึ้นค่ะ เราก็จะใช้เป็น 4 อย่างนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นจาก because of กันก่อนค่ะ Because of จะโชว์ว่าเหตุผลนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไรค่ะ The football match was cancelled because of the typhoon. แมตช์ฟุตบอลนั้นโดน cancel เพราะว่ามีไต้ฝุ่นค่ะ For เราจะใช้การที่จะโชว์ว่าเหตุผลอะไรนะคะ แล้วก็อธิบายในสิ่งเหล่านั้นค่ะ He trained hard for the audition. เขาฝึกซ้อมหนักมากเพื่อ audition ค่ะ Due to จะใช้คล้ายๆกับ because of แต่ว่า due to จะเป็นอะไรที่ formal มากกว่านะคะ The flight was delayed due to the snowstorm. Flight โดน delay เพราะว่ามีพายุหิมะตกค่ะ From เราจะใช้ในเวลาสิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นนะคะ มันมาจากไหนค่ะ The child learned to be kind from her parents. เด็กผู้หญิงคนนี้เรียนรู้การที่เราต้องใจดีจากพ่อแม่ของเขาค่ะ Okay, that's all for today. ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่มาชมคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจการใช้ preposition of reason, cause and purpose กันนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถถามที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ เจอกันคราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย.